ไป
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ มาแนะนำตัวกันหน่อย ถ้าถึงตรงที่กดปุ่มเส้นๆแล้วนะ
ไปเลย
ถ้าถึงเส้นใจแล้วนะ
ไอ้ต้าไปเลย
เอาล่ะวันนี้เราอยู่
กดให้เราหน่อยกดให้เราหน่อย
อันนี้ก็คือไททันเดี๋ยว ไททันอย่าดิ อย่าเกรียนผู้ชมเดี๋ยวผู้ติดตามเขาหายเขามีตั้ง5
เอาให้จบ
คนเนี่ย ไม่ตั้ง อันนี้ก็คือไททันนะคะทองอารามนั่นเอง <laughs> กดให้แล้วเนี่ยกาย
เอาละ
ไป
เอ้ยอันนึงอีกอันนึงโอเค อีกอันนึง
กระโดดเลย
เอ้ยผ่านแล้ว
โอเคค่ะ มาแนะนำตัวกันตรงจุดเซฟนะคะ นี่ผมสีน้ำเงินใส่แว่นตาก็คือกายนั่นเอง ส่วนทองอลามที่ผิวอันนี้นะคะ ก็คือกระไตตันนั่นเอง
กลายมาเกลียนคนอื่นกัน
อันนี้นะเราไปฝั่งนี้เอ้ยเอ้ย
อย่าเว้ย
ไปเลยไปเลย
นะ
ไปเลยอย่าไปเลย ไปพูดไปกดให้
กดแล้ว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 
เป็นคนใจดี
ไปเลย ไปเลย ไปพูดไปเลย
ไปเลย
เออ ไปเลยตอนนี้
โอเคเล่ดอกไป
อ๋อ นี้ก็มีคนหนึ่งไป
อ่ะไปเร็ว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 
ไป เร็วไปอย่าเร็วเร็ว เออ ไอ้ด่านนี้ โคตรยากอ่ะ ยากอ่ะ
ด่านนี้ไม่ยากหรอกนะคะ ถ้าเกิดว่าเราสเต็ปทันนะครับ
แต่ไม่ใช่ยาเอง เหนื่อยเลยเพื่อนที่เปิดตายเพราะปัญญานะ
งั้นเขาไปฝั่งนู้น
เออ
ส่วนไททันก็กดจบ
เอาเลย
กด
ไป
อ่ะ
โอ้รีบขึ้นมาเลยกว่า
ทุกคน
นี่กำลังเกิดสถานการณ์อันคับขันขึ้นนะครับไปเลย
ยังไม่กดให้เลย
ไปเลย
ปัญญา
มา
โอเค เปิดได้ค่ะ วันนี้ลืมเอากระเป๋ามา เขาจะจุ๊บกับไททัน
รู้เลยแหละ รู้จบใครรู้จบ รู้จบใคร อะไรไม่เอง เอาไอ้จ๋าไปถึงนู้น
เออจริงด้วย
เอา
เล่นเกมอะไรอยู่
เออดีนะที่เราออกกัน
เกมอะไรอ่ะ
โลบอกไหม
อุ้ย
ไปไม่อยากเกิดให้เรา
ไปแล้ว
เอา
bye bye นะคะทุกคนตอนนี้ถึงเวลาเรียนแล้วนะคะใกล้ถึงแล้วก็ bye bye